สวัสดีครับผู้ช่องมาสเตอร์เหลือนะคะ
สวัสดีค่ะผู้ชมก็ตั้งช่องไปกันนะคะ
วันนี้นะครับเราจะมาปาจรวดกันนะครับมีจรวดลำใหญ่ ที่เราทำคลิปไปแล้ว
นี่ครับ นี่ดูไม่ได้แป๊บด้วย
เกมปากันเลยว่าใครปากันกว่ากันค่ะโยนขวา เอ้ยโยนสามรอบนะครับ รอบที่หนึ่งให้ตาปาก่อนไม่ใช่รอบไหนครับ
ไม่เอาฝั่งนี้
เอาฝั่งนี้ครับ
หนึ่ง
สองสาม อยู่ตรงไหนครับ
ช่องครับดูที่ช่อง
มันดูที่ช่องไม่ได้ดูที่
ดูช่องนี้
ช่องไหนครับตรงนู้นนะครับอุ้ยไม่เห็นครับ ทางไหน
ช่องนี้ ผมที่ช่องนี้
จากผมนะครับ
ยา เออเส้น
อยู่ตรงไหนอะ
นู่น เออ โอ้ไปตัดนะ
ผมชนะแล้วครับอุ้ย ไปแล้วพี่สอง
สาม
ไอ้สอง เอาแล้ว โอ้ยก็ไกลอยู่นะครับเท่าเดิม ผมจะเท่าเดิมหรือเปล่า ผมจะอยู่ตรงนี้ มาเลย
มาเลี้ยว
นะครับ อยู่ตรงนี้เหรอ นี่
อ้าว
วัดตันชนะนะครับ รอบสุดท้าย
รู้แล้วทำไมมันถึงบินเลี้ยวเพราะว่ามันมีแป๊บ
เอาเลย
อ้าว
วัดตันอยู่จัง แย่มาก ชนะแน่นอน ย่า
อ้าว
เสมอเฉยเลย
ถ้าเสมอมันจะมียกครับ
ยกอีกรอบหนึ่งนะครับรอบที่สี่เพราะว่ามันเสมอตอนนี้ คะแนนผมนำอยู่นะอุ้ยคะแนนเสมอกันอยู่ตอนนี้1-1ครั้งหนึ่งจะได้รู้ว่าใครชนะ
เสมอ
โอ้ไกลมากเลยครับอยู่ตรงนู้นแหละ ชนะได้ไหมเนี่ยต้องรอดูกัน ว่า
ไปตรงตรงนู้นเลย
ดูกัน อ้าว
เย้
ผู้ชนะในเกมนี้ได้แก่ บอตัน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบาย